สถานการณ์โควิดที่เซี่ยงไฮ้เป็นไปอย่างเคร่งเครียดนะคะกำลังจะถูกล็อกดาวน์ค่ะนี่นะคะคือสถานการณ์ล่าสุดของหมู่บ้านของเราค่ะนี้เริ่มห้ามส่งของ
ของ เช่นของไม่สามารถ
เช่นของ บริษัททางบริษัท
ทางร้าน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายงานข่าวด่วนกับ Gina on You สถานการณ์โควิดที่เซี่ยงไฮ้เป็นไปอย่างเคร่งเครียดนะคะตอนนี้ทุกหมู่บ้านในเซี่ยงไฮ้กำลังจะถูกล็อกดาวน์ค่ะนี่นะคะคือสถานการณ์ล่าสุดของหมู่บ้านของเราค่ะโดนล็อกดาวน์แล้วนะคะแล้วก็จะต้องอยู่ในหมู่บ้าน สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะสามารถสั่งอาหารได้นะคะแต่ว่าต้องออกไปที่ประตูใหญ่เท่านั้นค่ะและทุกหมู่บ้านมีเจ้าหน้าที่ใส่ชุดอวกาศตั้งซุ้มตรวจโควิดให้กับลูกบ้านทุกคนทุกคนในหมู่บ้านจะต้องโดนตรวจโควิดนะคะซึ่งเมื่อคืนนะคะเราเพิ่งไปตรวจมาสดๆร้อนเลยนะคะซึ่งจะต้องตรวจทั้งหมดนะคะสองวันติดค่ะแล้วก็รอฟังประกาศต่อไปสรุปเมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะเพิ่งไปตรวจโควิดมาค่ะแล้วก็การตรวจโควิดที่หมู่บ้านของเรานะคะก็คือตรวจคอเนาะ ในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆตอนนี้ทุกคนเริ่มตุนของกันแล้วนะคะแล้วก็ของก็กำลังจะเริ่มหมดในแอปเพอมานะคะยังสามารถที่จะสั่งของได้ตามปกติค่ะเพียงแค่ว่าไม่สามารถส่งได้ภายในสามสิบนาทีแล้วนะคะเนื่องจากคิวยาวเนาะอาจจะเช่นสั่งวันนี้แล้วก็ได้ตอนเย็นหรือว่าสั่งวันนี้แล้วก็ได้ของพรุ่งนี้นะคะเนื่องจากว่าคนส่งไม่พอซึ่งจากรูปที่เราขึ้นให้ทุกคนดูค่ะคือเราสั่งตอนสิบโมงเช้าตอนนี้ค่ะคิวยาวไปถึงห้าโมงเย็นละไปรษณีย์ตอนนี้เริ่มห้ามส่งของกันแล้วนะคะของบางอย่างห้ามส่งเช่นพวกของกินบางบริษัทตอนนี้คือส่งไม่ได้เลยนะคะแล้วก็เราอะสั่งของในถาเปล่าทางร้านทักมาหาเราว่าให้ยกเลิกรายการจองนี้นะคะเพราะไม่สามารถที่จะส่งของได้ก็ล่าสุดนะคะเราจะส่งของคืนของเราที่ถาเปล่านะคนส่งของอะค่ะเขาก็มารับที่หน้าหมู่บ้านเนาะแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงลองเช็คก่อนว่าส่งได้หรือเปล่าเขาก็จะรอแป๊บนึงนะคะแต่จะบอกโอเคส่งได้ไม่เป็นไรแล้วก็เราก็จ่ายเงินเรียบร้อยนะคะด้วยความที่ว่าเซี่ยงไฮ้ตอนนี้กำลังโดนล็อกอะค่ะของเลยส่งออกข้างนอกไม่ได้นะคะเขาเลยต้องตรวจเช็คในส่วนของการส่งของการคมนาคมต่างๆระหว่างเมืองนะคะเริ่มปิดบริการชั่วคราวค่ะตอนนี้จากที่ฟังข่าวมานะคะก็จะมีแค่ในส่วนของรถบัสระหว่างเมืองแล้วเพื่อนของเรานะคะไปฮาร์บินกับจีลินมาซึ่งอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนาะตอนนี้โดนกักตัวที่โรงแรมที่นั่นนะคะไม่สามารถกลับมาเซี่ยงไฮ้ได้นะคะจนกว่าจะครบสิบสี่วันแล้วก็ตรวจโควิดทุกวันด้วยค่ะตรงนี้เราขออัปเดตเพิ่มเติมนิดนึงนะคะในส่วนของการดูแลนักศึกษาของชาวต่างชาตินะคะของม อี ซี เอ็น ยู หรือว่า East China Normal U เนาะก็คือเราอ่ะมีน้องเรียนอยู่ที่นั่นนะคะซึ่งเป็นเด็กนักเรียนภาษาเนาะซึ่งตอนนี้เขาโดนกักตัวอยู่ในมอค่ะทุกคนโดนกักตัว สี่สิบแปด ชั่วโมงจนกว่านักเรียนทุกคนจะโดนตรวจโควิดครบนะคะในมอนะคะก็จะออกกฎว่าห้ามสั่งอาหารห้ามออกข้างนอกนะคะโรงอาหารเปิดตามปกตินะคะแล้วก็ทางมอมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะกลัวว่านักเรียนจะเบื่อพูดคุยกันทำกิจกรรมร่วมกันนะคะบรรยากาศอบอุ่นมากยิ่งตอนเย็นๆนะทุกคนด้วยความที่ออกไปข้างนอกไม่ได้นะคะนักศึกษาก็มารวมตัวกันคลึกคลื้นมากทุกคนมาพูดคุยทำกิจกรรมด้วยกันนะคะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากอันนี้น้องที่มอฝากมาบอกค่ะว่าอบอุ่นตอนนี้นะคะมาตรการก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนคือเดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนกฎไปเรื่อยๆเราเองก็ต้องตามข่าวอยู่ตลอดในหมู่บ้านของเราเองค่ะถ้ามีอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวคนดูแลหมู่บ้านจะมาแจ้งซึ่งเรารู้สึกว่าทางรัฐเขาจริงจังมากตั้งแต่ระบาดตั้งแต่ครั้งแรกนะคะจนถึงแบบตอนนี้คือมาตรการเขาค่อนข้างที่จะเด็ดขาดเพราะว่าเขาพยายามที่จะกดตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อให้เหลือศูนย์เพื่อให้ประชาชนของเขาได้ออกมาใช้ชีวิตตามปกติทางภาครัฐแล้วก็ภาคประชาชนอ่ะคือเขา support กันดีมากเลยอ่ะภาครัฐออกนโยบายประชาชนก็ให้ความร่วมมือนโยบายของบริษัทเราเองตอนนี้นะคะออกนโยบาย work from home นะคะตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็ยังไงถ้ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวเราจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังอีกครั้งนึงนะคะทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนี้นะคะสวัสดีบ๊ายบายค่ะ